สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้ได้กุ้งกุ้งดองมาค่ะพี่น้อง เอ่อจะมายำยำมะม่วงกุ้งดอง อันนี้เอามาดองเองดองใส่น้ำเอ่อโซยุ ใส่โซยุแล้วก็ใส่น้ำตาล เอาดองไว้ประมาณ ได้ สองชั่วโมงแล้วมั้ง แล้วก็ใส่อันนี้นำใส่กระเทียมนะน้ำดอง แบบฉ่ำๆเลย เห็นมะม่วงก็เลยว่าจะอั่นยำยำใส่บักม่วง มึงนี่ มะม่วงสดๆจากต้น นี่ละจากต้นอยู่อัน <laughs> ทางนี้ปุ่น เพราะว่ากำลังเป็นไม้ก็มีเอ้าเดี๋ยวเรามายำ เราเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว มาทางพี่ มายำเลย บักพริกกับกระเทียมปั่น เรียบร้อย เอาลงโอ้ มักจวดแท้บ่ พอก่อน มื้อนี้มายำอยู่ บรรยากาศ อยู่ทุ่งนา ยำใส่น้ำปลาแดก โอ้ น้ำกระเทียมดอง บ่ทันใส่หลาย อันนี้ต้องได้ใส่ น้ำตาล มักหวานก็ใส่หวาน เป็นตาได้เพิ่มความนัวเนาะ อันนี้จะเป็นความนัว ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย เอ้ยเอาตูดมาทางพี่ เบิ่งหมากม่วง เดี๋ยวเอาออกก่อน เครื่อง ใส่หมดเลย มีเทิงบัก <coughs> บักม่วงหอมเปรย์แล้วก็มีอันนี้นำใส่ขึ้นฉ่ายนำ แล้วก็บักเขือเทศ หัวหอม ใส่หมดเลย แต่เครื่องนี่ก็ได้หลายแล้ว อุ้ย คุเลคุเล คือน้ำหายหมดแล้ว อ้าว เดี๋ยวเอากุ้งดองลงบาดนี้ ปาด โลกว่าพู้นเดะนี่ สิใส่เบิดบ่ พู้นน่ะ อุ้ย
อืม
สีสันตาแซ่บแท้ เออ หอมผักอันนั้น ผักขึ้นฉ่าย กลิ่นหอมแรง ความเปรี้ยวก็จากบัก อ่า บักม่วงค่ะพี่น้อง จากบักม่วงสด ความเปรี้ยว อืม ซิมมา
อืมผักสด
อื้อหือ ขาดนัว
อื้อฮือ
อุ้ย
อือฮึ
ก็เลยเอา อืม เอาแบบจี๊ดจ๊าดจักหน่อย ยังขาดอยู่ ใส่หมดแล้วก็แล้ว อื้อ
อืม
ตอนซิมว่าบ่เผ็ด บัดเทื่อกินไปกินมาเผ็ดบ่จักเนาะ อุ้ย นี่ เรียบร้อย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อุ้ย ยำมะม่วงกุ้งดองค่ะ เอา เรียบร้อยแล้วค่ะ ไป ไปแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้จัดเมนู ยำมะม่วงค่ะพี่น้อง ยำมะม่วงกุ้งดองค่ะพี่น้อง ได้กุ้งดองมายำ เอา จัดมา ต้นนี้ได้ต้นอ่อนทานตะวัน ผักกาดแหน่ แล้วก็มีอันโหระพา ถูกแดดก็เหี่ยวแล้ว ร้อนร้อนมื้อนี้รู้สึกว่าอากาศร้อนแรง
ข้าวเดียว
ก็เลยจัดเมนู
โอ้ยยำนะ
เห็นมะม่วงมันเป็น มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
มามาครับอืม
อืม
อืมน้ำยำ
จี๊ดจ๊าดขนาดเลยเนาะ
เอาเบิ่งมาเนี่ยอืม
อืม ต้องได้ซดบักม่วงใส่ อืม
อืมแซ่บเลยยำส้มม่วง
อืม สดๆจากต้นอ่ะ หือ ต้องซดเครื่องมันใส่นำมันจั่งแซ่บ ชิมที่แรกคือจั่งบ่เผ็ดแรง อื้อหือ ไปเพิ่มพริกอีก จอดครับ
ย้านแต่บ่เผ็ดเนาะ
อืม อืม อืมเดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ให้ตูดเนี่ย อืม บ่รู้สึกว่ามันอันน้ำมันไหลอยู่ฝั่งเดียว <laughs> พู้นน่ะน้ำยำ อืม อืม <laughs> ผ่านเลย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเอากระดาษทิชชู่มาก่อน เอากระดาษทิชชู่มานำอยู่เดะ แต่ว่าหั้น
แต่ว่ามันหม้องอื่นบ่
เอาวางไว้หม้องหนึ่ง เอามาเฮ็ดจั่งซี้แซ่บเนาะ
แซ่บ
ถึงแม้เราจะดองบ่โดน บ่ได้ดองไว้เป็นมื้อ แต่บัดเอามายำ มื้อนี้ได้ซดเอานี่ เอาความเปรี้ยวจากบักม่วง อืม กุ้งที่เหลือนั่นเดี๋ยวไปอั่นยำให้ลูกกิน ส่วนเพิ่นมามันก็บ่มา พี่น้องเพิ่นว่าอั่นให้เพิ่นมาออกกล้องนำแหน่ ส่วนแล้วแต่เพิ่นบ่มา อืม
ตัวโดนทานตะวันแซ่บเลย
อืมความเผ็ด <laughs> ชอบเผ็ดบ่ปานนี้เลย
อืม อืม <chuckles> แต่มันเผ็ดเด้อมื้อนี้ <chuckles>
อืม เฮ็ดเองเผ็ดเองนี่ละ แต่ว่าแซ่บ เนื้อมันจะหวานฉ่ำ
นี่สุดตำ
ถ้าดองไว้แช่ไว้จักคืนหนึ่งนี่ แม่งจะฉ่ำกว่านี้ นะ อืม เกลือมันกองทางอยู่
ไอ้ละตัวกุ้ง <laughs>
อืม
หากุ้งได้หอย
อืม
เครื่องหลายขนาดฟังเนี่ย
อืมเพราะว่าจะบ่ซดเครื่องบ่ <laughs>
ขอบคุณครับ
อืม แต่ว่าแซ่บดี ดีจัด ถึงใจคักบ่
ฝีมือเจ้าของ
อืม บ่ไหวแล้ว <laughs> เผ็ด อืม ความเผ็ดมา จักน้ำหูน้ำตามันแต่ไส แต่ว่าแซ่บดี
โอ้แซ่บแล้วครับมื้อนี้ยำยำสมุกม่วงกุ้ง
ยำมะม่วง
อืม
<laughs> ยำมะม่วงสดกุ้งดองค่ะพี่น้อง แบบแซ่บๆ
อืม
ใส่ใส่น้ำปลาแดก ปรุงเครื่องแบบนั้นเวลาเนาะสดกินกับอัน กับเครื่องเนาะ
เผ็ด
กินอันดองกุ้ง อ่ะ เผ็ดแล้วว่าซั่น อ่ะมื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะมากถ้าชื่นชอบจังไดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้กระแตน้อย
กระบอกกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ